สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Fleet Battle PvP ครับ ซึ่งตัวเกมนี้ก็จะเป็นแนว Warship Battle 5v5 นั่นเอง ตอนนี้ก็เปิดให้บริการอยู่บนสโตร์ไทยนะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ใครที่ชอบเกมแนวเรือรบนะครับ แบบนี้ก็สามารถโหลดได้เลย ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผมมาก็กด Battle ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยออกมาดูเมนูด้านนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับผมมาจัดไปฮะ เมื่อกี้มันเตือนว่าถ้าผมต่อสู้รอบนี้เนี่ย ผมจะไม่ได้กล่องมาเปิดตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ากล่องมันเต็มแล้วนะฮะ จะต้องไปปลดล็อกกล่องก่อนนั่นเองนะครับ มาแล้วนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าในส่วนของการเลือกเรือนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเรือเยอะมากกว่านั้นเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ว่าผมมีเรือแค่นี้ไง ก็กดเลือกได้เลยนะครับ อ่ะ confirm จัดไปฮะ นี่ เอ้ย มีคนไทยเล่นอยู่ คือมันจะเล่นกับผู้คนทั่วโลกเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ
3, 2, 1.
เห็นไหม
Let's rock.
ภาพเกมก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ชึบ ทีนี้ก็เราจะต้องไปยังจุดมุ่งหมายนะครับ ที่เห็นตรงกลางเห็นไหมที่เป็นรูปธงอ่ะ เราต้องไปยังจุดจุดนั้นนะครับ เพื่อที่จะไปเก็บคะแนนนะครับ ไปอยู่ตรงจุดนั้นให้ได้จนกว่าคะแนนจะถึง100ก็จะชนะไปนั่นเองนะครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามทำคะแนนถึง100ก่อนก็เราก็แพ้นะครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้คือถ้าเรือชนกันเนี่ยมันก็จะแบบเบียดกันแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ เบียดกันไปเบียดกันมาอยู่แบบนี้นะครับ เฮ้ยเรือฝั่งคู่ต่อสู้เห็นแล้ว สีแดงๆนะครับในแผนที่จะเห็นเลยฮะ เรือคู่ต่อสู้นะ เป้าหมายล็อกครับยิงไปเลย ตูม ตูม ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ ตอร์ปิโดยังยิงไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในระยะนะครับ ยิงมัน นี่แน่ มันล็อกอยู่ คิวไป1ครับผม
First blood.
สวย มา เราต้องเอาที่1ให้ได้ นี่เห็นไหม ฝั่งผมเข้ามาแล้วครับ ก็ นับเลยครับ นับถอยหลังเลยฮะ แล้วก็เตรียมที่จะนับคะแนนแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห โดนว่ะ เฮ้ย เรือตรงนี้ ตอร์ปิโดไปกิน นี่แน่ โอ้โห โดนเต็มๆ ไม่โดนด้วย เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน นี่ เอาตัวนี้ก่อน นี่แน่ นี่แน่ สวยสวยสวย เอาอีก เอาอีก ผมจะตายแล้ว ผมจะตายแล้ว สวยครับผม เกือบตาย คือในส่วนของการต่อสู้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โดนยิงเนี่ย แล้วเราอยู่เฉยๆเนี่ย เรือเราจะแบบว่ามีแบบเลือดเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ อันนี้ผมตายแล้ว <laughs> คิวได้1นะครับ ตาย1 โอเค ก็รอเวลานับถอยหลังนะครับ แล้วก็เกิดใหม่ แล้วก็ไปใหม่นั่นเองนะครับผม แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ไป ปึ๊บ รูปแบบการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนมากมายนะฮะ โอเค ไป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  เป้าหมาย ล็อกแล้ว ยิงไปเลย นี่แน่ โห แต่มันไกลมากอ่ะ ยิงเพื่อนเราเหรอ จัดไปนี่แน่โอ้โหเรียบร้อยมันโดนยิงไปแล้ว เอาละครับคะแนนใกล้จะถึง100แล้ว ตูม นี่แน่โดนเต็มๆสวยงาม ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ขอคิวขอคิวไม่ได้คิวอ่ะ เฮ้ยเรือคู่ต่อสู้เพียบเลย ล็อกเป้าครับล็อกเป้านี่แน่ล็อกเป้านี่ เอาตอร์ปิโดไปกิน นี่ ล็อกเป้าคะแนนครบ100แล้วเรียบร้อยครับชนะ คิวได้1นะครับผม เนี่ยบรรยากาศการเล่นตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอ้โห ผมนี่อยู่ท้ายๆเลยนะเนี่ยใครที่แบบว่าเล่นเก่งที่สุดนะครับก็จะได้ได้ MVP ไปนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า บอกถึงคะแนนต่างๆนะครับว่าคิวได้เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับผมแค่นั้นแหละนะประมาณนี้นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูเมนูด้านนอกกันนะครับคือตัวเกมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนักนะครับผมนี่ก็ เนี่ยกดเข้ามาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับตรง quest นะครับกดเข้ามานี่มันก็จะมีของรางวัลมอบให้นะครับเมื่อเราทำภารกิจตามที่ตัวเกมมันกำหนดเสร็จสิ้นนะครับก็กดเคลมรับของไปเลย นี่ ชึบเคลมไปฮะ นี่ มันจะมีปลดล็อกเป็นแบบดาวแบบนี้ด้วยนะครับผม เคลมไปเลยจ้ะ เรียบร้อยนี่กดดูครับผมรับของรางวัลเป็นเงินนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีกล่องมาให้นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเล่นเสร็จเนี่ยก็จะมีกล่องมาให้เราแบบว่าทำการเปิดตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับผมใช้เพชรเลยแล้วกัน ชึบนี่ฮะมันก็จะมีเศษชิ้นส่วนของต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำการอัปเกรดเรือได้นั่นเองนะครับผม ใช้เวลา8ชั่วโมง นานมากแล้วก็ใช้เพชร48เอาเลยผมไม่สนใจครับผมไม่กลัวเปลืองเพชรนะครับกดล็อกออกมาโอเคอุ้ยสวยงามได้ของใหม่ด้วยก็คือถ้าเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็มาทำการเข้าไปเนี่ยต่อเรือได้นะครับซ่อมแซมเรือต่างๆได้นะครับผมนี่เข้ามาดูนะครับผมมันก็จะมีให้เราแบบว่าเข้ามาจัดการ เรือของเราได้นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเศษชิ้นส่วนของต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาติดตั้งจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วทำไมผมเข้ามาแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ ทำไมไม่มีให้ติดตั้งอ่ะ มันเป็นค้างอะไรของเรือหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ายังไง อ๋อ คือต้องเก็บเศษชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ก่อนนะครับอ๋อนี่ไงเรือใหม่เรือใหม่ นี่เราเก็บได้ครบแล้วนะครับก็กดปลดล็อกเรือเลย ชึบก็ว่าอยู่ทำไมหาไม่เจอนะครับนี่ได้เรือใหม่มาแล้วนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้แล้วก็ทำการอัปเกรดเรือนิดนึง ปึ๊บโดยใช้เงินในการอัปเกรดนี่แหละคือของเศษชิ้นส่วนต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะเอามาอัปเกรดแบบนี้นะครับจะทำให้ความสามารถเรือมันดีขึ้นนะครับก็ได้จากการเปิดกล่องนั่นเองนะฮะกดออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านขายของนะครับ มีให้เติมเงินด้วยนะฮะ31 บาทได้ของตามนี้เลยนะ สายเติมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน clan นะครับ สามารถที่จะเข้าไปอยู่กับชาวบ้านคนอื่นๆเขาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด create ตั้ง clan ขึ้นมาได้เองด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะฮะ มีแบบว่า อันดับต่างๆนะครับ บอกให้เราเห็นนะครับ ชัดเจนเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับ 9 นะครับ ในส่วนของลีกตรงนี้นะ เนี่ยที่มันเป็นอยู่นะครับประมาณนั้นนะครับผม ตามนี้มันจะมีแบ่งเป็นลีกๆไปนะครับผม อันนี้ top player โอ้โหมีแต่คนไทยเหรอวะเนี่ย คนไทยเต็มหมดเลยอะ โอ้ คนไทยเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้จะเป็นของเฉพาะประเทศไทยหรือเปล่านะครับ อ๋อ นี่ไง local ถ้าเป็น global ก็กดเข้ามาดูตรงนี้ นี่ไง global ครับผม ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ทำไมมันมีแต่ไทยนะฮะ อันนี้โอ้โหธงชาติไทยอยู่ไหนอะไม่เจอเลยค่ะ <laughs> นะครับก็ลองเข้ามาดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือเราเนาะ พาเข้ามาดูแล้วรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ เรือลำนี้นี่ PR เยอะนะครับผม เฮ้ย ตัวนี้เยอะกว่านี่หว่านะฮะ แต่ว่าก็ค่อยๆแบบว่าปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะอยากใช้เรือแบบไหนนั่นเองนะครับอ่ะกลับมาที่เมนูด้านหน้าครับผม มีให้เปิดกดปลดล็อกอีกแล้ว ปลดล็อกไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปต่อสู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม กำลังเล่นมันๆอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ ปลดล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยออกมาจัดการนะครับของพวกนี้ ชึบ โอเค เดี๋ยวผมจะแบบใช้เพชรเปิดปลดล็อกให้หมดเลย ขี้เกียจรอนะครับ นี่แล้วก็มาอัพเรือเรา <laughs> มีลำไหนอีกป่ะ เฮ้ย มีลำใหม่แล้ว นี่ลำนี้ลำนี้ ลำนี้ก็ปลดล็อกได้อีกเช่นกันครับผม นี่จัดไป เห็นไหมอัพสิครับ อัพรออะไรนี่ อัพไป ทีนี้เราก็จะมีเรือให้เลือกหลายลำนะครับ เนี่ยกดเข้ามา แล้วก็ กดตรง battle ตรงนี้ครับผม ไปลองต่อสู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวเกมก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับ มีของมาแจกนะในรายวันนะครับ แล้วก็มี achievement ด้วยนะครับ เลือกเรือลำไหนดีอ่ะ เอาลำนี้มั่งอ่ะ ลำนี้ อันนี้ลำใหม่นะเนี่ย ลองไปดูครับผม ว่าจะเป็นยังไง รอบนี้จะชนะหรือเปล่าไม่รู้นะ
3, 2,
one
1.
go
Let's rock.
ไปเลยฮะ จัดไปฮะ เฮ้ย ทำไมมันดู ช้าๆวะเนี่ย แต่มันเหมือนแบบบังคับง่ายกว่านะ บังคับง่ายกว่าเรือลำนั้นนะ ไปเลยครับ ไปเลยครับ คู่ต่อสู้อยู่ไหน ยังมองไม่เห็นเลยฮะ ตอนนี้ เขายังไม่ปรากฏตัวนะครับผม เฮ้ย ทำไมวิ่งมันอย่างนี้แล้วเพื่อน เดี๋ยวชนกัน มองไม่เห็นคู่ต่อสู้เลย เอาละครับ เห็นแล้วแดงๆมาแล้วฮะ ต่างคนก็ต่างมุ่งหน้ามาจุดหมายเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้ฝั่งตัวเองนั้นชนะนั่นเอง เฮ้ย มาแล้ว ล็อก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 เป้าล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าอยากยิงอยากยิงแล้วล็อกเป้า เอาตัวนี้ นี่เนี่ยเอายิงไปก่อนก็ได้วะ ตูมเฮ้ยเฮ้ยโดนแรงเหมือนกันนะเนี่ย แรงใช้ได้เลยอ่ะ อ๋อมียิงปืนแบบนี้ได้ด้วยนะครับผม เนี่ยยิงปืนอย่างเงี้ย โอเคสวย ตายหมดแล้ว <laughs> ตายหมดแล้ว โอ้โหเดี๋ยวก่อน อยากจะคิวสักลำนะ ไอ้ลำนั้นหลบอยู่แบบหลังหินนะครับอุ้ยลำนี้ลำนี้ลำนี้ ตูมมันยิงผมแล้วมันยิงผมแล้ว ยิงไปยิงไปยิงไปไม่โดนว่ะ มันไกลเกินอ่ะ แต่ว่าผมยิงเขาแรงมากเลยนะ แสดงว่าเรือลำนี้นี่ก็แบบ รุนแรงมากอ่ะ เฮ้ออุ้ยโดน มันจะเตือนตอร์ปิโดนะครับ โอเคสวยครับผมไม่ใช่ผมนะที่คิวเมื่อกี้ ยิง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 อ่าฮะ อ่าฮะ one kill one kill one kill เฮ้ยเรือลำนี้ได้อยู่นะเวลาอยู่ใกล้ๆอ่ะแล้วก็ใช้แบบปืนนี้ยิงได้เอาตรงนี้ นี่นี่ยิงไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆมัน มา โอ้โหตอร์ปิโดเฮือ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 โอ้โห ไม่น่าเข้าเลย โอ้ยิงมาขนาดนี้ หลบไม่ทันเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรือไงเนาะมันก็บังคับยากนิดนึงอ่ะ ยิงไปเลยนี่นี่ นี่นี่เอาตายแล้วเว้ย น่าจะชนะแหละนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฝั่งผมเขาเก่ง ไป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  ปึ๊บ เนี่ยจะครบ100แล้วครับ80 90แล้ว เฮ้ยเรือคู่ต่อสู้อยากจะไปสู้ด้วยจังเลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วเล็งดิเล็งดิเล็งดิจะยิงเล็งเล็งเล็งก็เพื่อนเล็ง นี่แน่ ตูม เรียบร้อยครบแล้ว ชนะไปนะครับก็ถือว่ายังได้คิวอยู่นะ1คิวนะครับผม บรรยากาศตัวเกมก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะนะครับใครสนใจก็โหลดได้เลยนะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับได้กล่องมาแล้วเห็นไหมฮะแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับเดี๋ยวขอเปิดอีกสักรอบหนึ่งมา48เหรอเอาจัดไป นี่ ปึ๊บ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 เอ้ยได้มาใหม่แล้วโอเคนี่อัพเรือลำใหม่ครับผม โอเค อัพเรือลำนี้แล้วกัน จัดไปนี่ได้ปืน อัพปืนใหม่ปึ๊บ อัพไปเลยนี่แน่ อัปเกรด ชึบ นี่อัปเกรดเรือเจ๋งกว่าเดิมอีกนะครับ ตอนนี้ ผมต้องใช้เรือลำนี้แล้วฮะ เรือลำนี้บอกว่าเนี่ยค่า PR เนี่ยเป็นหมื่นแล้วนะครับผม อ่ะโอเค เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ บอกอีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมจะมีคลิปเกมแบบนี้มาแนะนำเรื่อยๆนะครับ ก็มีทั้งเกมเก่าและเกมใหม่ปะปนกันไปนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะ ไปแล้วว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย